กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปรับชมรับฟังเรื่องราวของสวนสนุกผีสิง ตำนานสุดสะพรึงของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ จุดที่รถเมล์สาย 8 หมดระยะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแฮปปี้แลนด์ แฮปปี้แลนด์สมัยก่อน เป็นสวนสนุกที่มีตำนานที่น่าสะพรึงกลัวมาก มีเครื่องเล่นมากมาย อย่างเช่นชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ เรือหันษา ป่าเป้า ม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ กระดานหก บ้านผีสิงหลังเล็กๆ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ไม่หรูเท่าแดนเนรมิต แฮปปี้แลนด์จะออกสไตล์สวนสนุกตามงานวัด เป็นสวนสนุกที่ทำให้คนชั้นกลาง ถึงชนชั้นรากหญ้าเล่นโดยเฉพาะ แดนเนรมิตจึงไฮโซกว่ามาก คนสมัยก่อนนิยมไปเล่นที่นี่มากพอๆกับแดนเนรมิต ตอนนั้นดรีมเวิลด์ยังไม่ได้สร้าง พอนานๆเข้า เครื่องเล่นส่วนใหญ่ก็เก่า และชำรุดไปตามกาลเวลา ทำให้เกิดอุบัติเหตุ จนคนเล่นบางคนเสียชีวิตไปก็มี ซึ่งแปลกมากที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้น เช่นนั่งชิงช้าสวรรค์ หรือม้าหมุนแล้วพลัดตกลงมาตายบ้าง หรือเล่นเรือหันษาแล้วพลัดตกลงน้ำจมน้ำตายบ้าง ตกราวรถไฟเหาะตายบ้าง บางคนก็ถูกฆ่าหันศพในบ้านผีสิง แล้วเอาศพไปทิ้งไว้จนเน่าในนั้นเลย แต่ละคนตายแบบแปลกๆ และสยองขวัญมากๆ ตายแบบไม่มีใครเห็นด้วย ลือกันว่ามีฆาตกรโรคจิตคนหนึ่ง ชอบลักพาตัวเด็กที่เล่นเครื่องเล่นตอนกลางวัน แล้วเชือดคอฆ่าทิ้งในตอนกลางคืน ทิ้งศพไว้ตามบริเวณต่างๆของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ แฮปปี้แลนด์จึงเต็มไปด้วยศพของเด็กจำนวนมาก และไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคนนั้นเป็นใคร ทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่ทางสวนสนุกต้องปิดข่าวเอาไว้ เพราะกลัวคนที่มาเล่นจะตกใจ แฮปปี้แลนด์ในตอนนั้น จึงเป็นสวนสนุกที่เด็กมาเล่นแล้วตายมากที่สุด แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ นานวันเข้า เครื่องเล่นเก่าและเจ๊งมากขึ้น คนเล่นก็ตายมากขึ้นด้วย ข่าวเริ่มปิดไม่มิด ทำให้สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ไม่มีคนกล้าเข้ามาเล่นมากเท่าเมื่อก่อน ในที่สุดก็เจ๊ง ถูกรื้อ และกลายเป็นที่รกร้างไป หลายปีผ่านไป มีคนคิดมาเปิดตลาดขายของที่นี่ และเปลี่ยนจากสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เป็นตลาดสดแฮปปี้แลนด์จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้แฮปปี้แลนด์ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว เพราะมีแต่ของขายเยอะมาก แต่ตอนกลางคืนก็ยังไม่ค่อยมีใครกล้าเดินแถวนั้นคนเดียวเพราะกลัวผี ลือกันว่า ตอนดึกๆ คนที่มีบ้านอยู่แถวแฮปปี้แลนด์นั้น จะได้ยินเสียงเด็กๆร้องกันเสียงดังจอกแจก ดังมาจากที่ไหนสักแห่งไกลๆ ราวกับว่าเด็กพวกนั้นกำลังเล่นเครื่องเล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว แต่พอออกไปดูก็ไม่เห็นอะไร แต่มีคนเคยบอกว่า เนื่องจากเด็กๆพวกนี้ ตายขณะที่ยังสนุกกับเครื่องเล่นอยู่ และพวกเขาอาจไม่รู้ว่าตนเองนั้นตายไปแล้ว พวกเขาจึงยังคงเล่นกันต่อไปจนกว่าจะได้ไปเกิดใหม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีเครื่องเล่นหลงเหลืออีกแล้วก็ตาม หรือไม่พวกเขาก็อาจกำลังจะหาเครื่องเล่น ที่ตนเองเล่นก่อนตายอยู่ก็ได้ ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่อาจจะมีวิญญาณของเด็กๆพวกนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ในแฮปปี้แลนด์จนถึงทุกวันนี้อยู่ก็เป็นได้ กลับย้อนมาฟังเรื่องราวของแฮปปี้แลนด์กันต่อ เมื่อก่อนนี้ สวนสนุกแห่งนี้ดังมากๆ น่าจะเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว สมัยก่อนสวนสนุกแห่งนี้ น่าจะเป็นสวนสนุกขนาดใหญ่แห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร ที่ใครเกิดทันสมัยนั้น น่าจะต้องรู้จัก แต่ผมเองไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มีคนเสียชีวิตเยอะขนาดนั้น และก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีฆาตกรแอบฆ่าเด็ก เพราะเท่าที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง ก็คือสวนสนุกแห่งหนึ่ง ที่เครื่องเล่นไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่านั้นเอง มีเด็กเสียชีวิตหลายคน แต่ทางสวนสนุกปิดข่าว คนส่วนใหญ่ที่รู้ก็คือคนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นบอกต่อๆกันมา และกรณีล่าสุดที่เป็นสาเหตุให้สวนสนุกแห่งนี้ต้องปิดตัวไปก็คือ ชิงช้าสวรรค์ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากมีคนเห็นกันจะๆและออกข่าวใหญ่โต อาจจะเป็นเพราะมีคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่จำนวนมาก เลยไม่สามารถเอาดินกลบเรื่องราวที่มีคนตายได้อย่างที่เราแล้วมา คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง พาลูกมาเที่ยวที่สวนสนุกแห่งนี้ แล้วก็พาลูกไปนั่งชิงช้าสวรรค์เพื่อชมวิวด้านบน หลังจากที่ครอบครัวนี้ขึ้นไปนั่งบนชิงช้าสวรรค์มรณะแห่งนี้แล้ว ทุกคนรวมถึงคนอื่นๆที่นั่งกระเช้าใกล้ๆกัน ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะมีเหตุการณ์สยดสยองเกิดขึ้น เมื่อกระเช้าชิงช้าแห่งนี้หมุนขึ้นไปได้สักพักหนึ่ง เด็กคนนั้นก็ดีใจตามประสาเด็กที่ตื่นเต้นกับวิวจากมุมสูงด้านบน สักพัก เด็กคนดังกล่าวก็ชะโงกศีรษะออกมาจากนอกชิงช้า โดยที่ไม่ได้ระวังตัวเอง ซึ่งผู้ปกครองเองก็คงชะล่าใจไม่ทันระวังตัว หรืออาจจะห้ามไม่ทัน ทันใดนั้น ศีรษะของเด็กคนนั้นก็ขาดกระเด็นตกลงมาอย่างเบื้องล่าง ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด คาดว่าน่าจะโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของเหล็กชิงช้าสวรรค์ตัดคอ หากจะโทษว่าเป็นความผิดของสวนสนุก ก็น่าจะเป็นความผิดส่วนหนึ่ง ที่ไม่ทำกระเช้าให้มิดชิด ไม่ให้มีส่วนใดของร่างกายสามารถยื่นออกมาได้ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่า มีประมาณ2รายหรือเปล่าที่เสียชีวิต อันนี้ต้องกลับไปถามคุณพ่ออีกที แต่ก็เป็นที่กล่าวขวัญของคนแถวๆนั้นว่า จะได้ยินเสียงของเด็กร้องไห้ในตอนกลางคืน และยังคงได้ยินกันตลอดมา หลังจากที่สวนสนุกแห่งนี้ปิดตัวลง ซึ่งเป็นเวลานานพอสมควร กว่าที่แห่งนี้จะมีคนซื้อไปทำหมู่บ้านจัดสรรและก่อสร้างอื่นๆ สวนสนุกแห่งนี้ปิดทำการไปแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 และทำหมู่บ้านจัดสรรแทน ซึ่งปัจจุบันพื้นที่เดิมของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์กลายเป็นหมู่บ้านสินธรซอยแฮปปี้แลนด์1โดยเครื่องเล่นบางส่วนของแฮปปี้แลนด์นั้นได้ขายต่อให้กับสวนสยาม แฮปปี้แลนด์เป็นสวนสนุกกลางแจ้งแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ถนนแฮปปี้แลนด์สาย1แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ใกล้กับถนนนวมินทร์หรือถนนสุขาภิบาล1ในอดีต เปิดดำเนินระหว่างวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2516 ถึง 9 กันยายน ปีพุทธศักราช 2522 เคยเป็นที่โชว์ตัวของพระเอกนางเอกจากละครชุดมังกรหยก คือไปเปียวกับมีเซล เมื่อปีพุทธศักราช 2522 มีเครื่องเล่นได้แก่ ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ เรือหันษา ป่าเป้า ม้าหมุน ชิงช้า กระดานหก และบ้านผีสิง และแม้สวนสนุกแฮปปี้แลนด์จะปิดดำเนินการไปแล้ว ย่านดังกล่าวยังคงเรียกว่าแฮปปี้แลนด์ บริษัทที่เคยผู้เป็นบริหารสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เดิม ได้เปลี่ยนมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สร้างหมู่บ้านจัดสรร และคอนโดมิเนียมในทำเลต่างๆของกรุงเทพ ในชื่อโครงการเช่น แฮปปี้แลนด์กรุ๊ป HCAP เป็นต้น หลังจากสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เลิกกิจการ ในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2522 เครื่องเล่นเดิมภายในสวนสนุก ได้ขายบางส่วนให้กับสวนสยาม ซึ่งปัจจุบันคือสยามอเมซิ่งพาร์ นอกจากนี้ ตำแหน่งที่ตั้งโครงการแฮปปี้แลนด์หรือแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ใกล้กับถนนลาดพร้าว ฝั่งตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิในปัจจุบัน ไม่ใช่ตำแหน่งพื้นที่ของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ แต่ในอดีตมีลักษณะเป็นทุ่งโล่ง ยังไม่มีการพัฒนาใดๆ ต่อมาหลังจากเลิกดำเนินการสวนสนุกแล้ว บริษัทจึงได้ซื้อพื้นที่โล่งดังกล่าว มาพัฒนาและจัดสรรทำเป็นโครงการตลาดแฮปปี้แลนด์ ซึ่งประกอบด้วยตลาดสดและอาคารพาณิชย์นั่นเอง และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ